นาทีเรื่องเข้าหูภรรยา น้ำรพีภัทร รูปสามีว่อนกอดสาวคนอื่น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่คว่ำวอดในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีสำหรับ น้ำรพีภัทร เอกพันธ์แจ้งเกิด จากการประกวดเวทีดังในยุคนั้น และก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงวิกหมอชิตชีวิตปัจจุบัน ที่นอกจากจะยังคงโลดแล่นอยู่ในเส้นทางสายมายา แล้วนั้นยังปักหลักชีวิตที่ภาคหนึ่ง กับการเป็นเกษตรกรที่บ้านเกิดจังหวัดนครนายกรวมทั้งยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอีกด้วย ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เมื่อมีผู้ใช้บัญชีที่โทท่านหนึ่งโพสต์วิดีโออดีตพระเอกคนดังเจ้าพ่อสายสังสรรค์ น้ำรพีภัทร ในอาการเมาแถมยังผูกอดสาวอีก ซึ่งตัวคลิปวิดีโอมีทั้งหมด สอง คลิป ด้วยกันเป็นช่วงรับดอกไม้จากเจ้าสาวและช่วงที่เป็นตัวแทน ขึ้นไปอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวในตอนที่ขึ้นไปเป็นตัวแทนเพื่อพูดอวยพรบ่าวสาวนั้น เจ้าตัวยังดูยิ้มแย้มแจ่มใส ยังไม่ได้ออกอาการเมาอะไร เพียงแต่มีอาการขำเท่านั้น โดยเจ้าตัวบอกว่าโทษทีดูดกัญชามาด้วย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง เพราะเจ้าตัวดูจะอารมณ์ดีสุดๆ ทำเอาขำกันทั้งงานเจ้าตัวบอกว่างานแต่งนี้เป็นงานที่มีความสุขอยู่แล้ว พอตนเองดูดกัญชามันก็ยิ่งยิ้มเข้าไปใหญ่ ก่อนจะอวยพรบ่าวสาวไปขำไป แถมวกกลับมาชมกัญชาอีกว่าของดีมาก และทิ้งท้ายเรียกเสียงฮาว่า ก็ขอให้น้องมีความสุขนะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูดกัญชา ก็ไปหาพี่ที่โต๊ะขอบคุณครับ โดยหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่พาอึ้งยืนงงกันทั้งงาน เพราะนาทีที่เจ้าสาวโยนดอกไม้หนุ่มน้ำรพีภัทร ก็โผล่เข้ากอดสาวในงานท่านหนึ่งแน่นจนเพื่อนต้องเข้าไปห้ามและดึงตัวออกมาเจ้าตัวมีอาการมึนๆงงๆ โดยในคลิปวิดีโออธิบายเพิ่มว่า พี่น้ำรพีภัทรรับดอกไม้คิดว่าได้แน่ๆ ล่าสุดมินตรา ภรรยาของน้ำรพีภัทรได้เผยถึงเรื่องนี้กับข่าวออนไลน์ว่าเธอก็อยู่ในงาน ดูลูกเล็กอยู่มินตรานั่งโต๊ะเดียวกับพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่พี่น้ำเขาแยกไปนั่งโต๊ะรวมเพื่อนๆผู้ชายส่วนผู้หญิงชุดน้ำเงินที่น้ำกอดนั้น เป็นสาวสองตัวเองก็เพิ่งได้เห็นคลิปคือเป็นจังหวะที่ทุกคนแย่งดอกไม้กันขับปล่อยให้สนุกกับเพื่อนๆนานๆทีน้องเขาเป็น สาวสองเป็นญาติฝั่งเจ้าสาวส่วนพี่น้ำมาฝั่งเจ้าบ่าวค่ะแต่เรื่องดูดกัญชาหรือไม่เธอไม่ทราบเพราะนั่งคนละโต๊ะ